Ladies and gentlemen, welcome back your extreme live broadcast Muay Thai action back Max Muay Thai. How'd you like that one, huh? I tell you, it keeps getting bloodier and bloodier. วาเลนไทน์ทั้งทีนะครับ แตกหนักสมคำล่ำลือเยินไปทั้งหน้าเลยเมื่อสักครู่นี้
โอ้จัดกันหนักๆ ตอนนี้จัดหนักมาแล้วสามคู่แล้วเนี่ย
ออกมาหล่อๆ กลับไปแม่จำไม่ได้เลย หมอไม่รับเย็บนะครับ This is This is it. This is Thailand. This is Muay Thai at its best, where you can use every single part of your body as a weapon, as you just saw right there. All those cuts, all those knockouts, only here at Max Muay Thai.
เอาละครับมาถึงคู่ที่ สี่ ของรายการในค่ำคืนนี้ครับ เป็นการปะทะกันระหว่างยอดนักชกจากประเทศเนเธอร์แลนด์ปะทะยอดนักชกไทยเราครับ
Moving on to our fourth bout tonight, ladies and gentlemen, a war between the Netherlands and Thailand. Introducing first our warrior fighting out of the blue corner from Netherlands tonight, training at Sit Nung Trakan Gym, twenty-seven years of age, solid professional record, trained very hard and is ready for tonight. twenty-five professional victories, seventeen, sorry, twenty-five fights, seventeen professional victories, three draws and only five defeats. That is a very solid record.
นักชกในมุมน้ำเงินก็เป็นชาวเนเธอร์แลนด์ สังกัดค่ายสิทธิ์หนึ่งตระการในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบห้า fight ชนะ สิบเจ็ด fight แพ้ ห้า fight ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศเนเธอร์แลนด์ สังกัดค่ายสิทธิ์หนึ่งตระการอเล็กซ์โกรเวอร์
Ladies and gentlemen, come on, put your hands together for your warrior fighting out of the blue corner tonight, representing the Netherlands, seventy kilogram and standing at one hundred seventy-four centimeters tall. Training at Sit Nung Takan. Let's hear it for Alex Grover.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงเป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร สังกัดค่ายโสคณิตสอนในวัย สิบห้า ปีครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, a very young Thai warrior indeed. Training at Sor Kanitsorn Gym, representing Bangkok, Thailand, fifteen years of age. As I keep telling you over and over again, they rack up their fight experiences from a young age. This could be a child prodigy in the making. Who knows? fifteen years, raked up already fifty professional fights, thirty-six professional victories. Will this be another notch up win? Let's see.
นักชกในมุมแดงครับชกมาแล้ว ห้าสิบ fight ชนะ สามสิบหก fight แพ้ สิบเอ็ด fight ครับ เราไปพบกับเขาเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร ป้อมเพชรโสคณิตสอน
ดังดังเลย Ladies and gentlemen, your young Thai warrior, fifteen years of age, representing Bangkok, Thailand. Let's hear it for Pompet So Kanitson.
เดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการนะครับสามคู่ที่ผ่านมานั้นการันตีด้วยภาพความสนุกของแปด Max Muay Thai นะครับคู่ที่สี่นั้นเป็นป้อมเพชรสอคณิตสอนครับจากไทยเจ็ดสิบกิโลกรัมครับจะเจอกับอเล็กโกลเวอร์นะครับหรือว่าอเล็กสิทธิ์หนึ่งประการจากเนเธอร์แลนด์ครับ
ครับผมอารมณ์ยังค้างอยู่เลยพี่อ้นเมื่อสักครู่นี้ทางด้านวิลเลียมสิทธิ์มนชัยแตกไปสามแผลนะฮะถึงตัวถึงตัวนี้ก็ยังเย็บไม่เสร็จนะฮะ
<laughs> เออ โอ้ยแต่ อ่า
นะแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าปุ๋ยไอโอนิกปุ๋ยผลิตผลเกินคาดปุ๋ยฉลาดไอโอนิกครับปุ๋ยของคนไทยส่งออก
เออ
ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก มีแผลแตกไปปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มนะฮะ
โอ้โหกี่เข็มก็แจกว่างั้นเถอะ
อ่าถ้าฉะนั้นนี่ดูแล้ววิลเลียมน่าจะได้โอ้โหเยอะพอสมควรเพราะว่าแตกถึงสามแผลนะฮะ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ อ่า
อ่ะไปดูคู่นี้ครับประวัติของนักมวยทั้งคู่ครับเริ่มจากมุมน้ำเงินครับอเล็กสิทธิ์หนึ่งตะการครับนักชกจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับชกมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งครับชนะ สิบเจ็ด เสมอ สาม แพ้ ห้า ครับมีหนึ่งตะการพอเมืองอุบลครับอดีตนักมวยดังเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการ ส่วนทางด้านมุมแดงครับป้อมเพชรสอคณิตสอนครับชื่อจริงนายชัยสิทธิ์ผู้บำเพ็ญครับปัจจุบันอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นครับก็ชกมา ห้าสิบ ครั้งครับชนะ สามสิบหก เสมอ สาม แพ้ สิบเอ็ด ครับมีลุงอรุณสอคณิตสอนเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีคุณศักดิ์ชัยเขมาพิทักษ์เป็นผู้จัดการ
บนเวทีนั้นเป็นกรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันนะครับส่วนให้คะแนนสามท่านประภัยประเทศธนพัฒน์เสือแก้วแล้วก็พงศักดิ์แป้นละม่อมครับคนนี้ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของอเล็กนั่นนะครับคือหนึ่งประการพอเมืองอุบลครับ อดีตนักมวยไทยรุ่นใหญ่นะครับส่วนทางฝั่งของป้อมเพชรนั้นทีมงานของอ่า ค่ายสอคณิตสอนนะครับ นี่ครับ เจ็ดสิบกิโลกรัม นี่ครับชมหน้าของกรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันครับ
นักชกจากประเทศประเทศเนเธอร์แลนด์ครับในอดีตนี้มีลามอนเดกเกอร์ครับ
อ่า
มาดูทางด้านอเล็กกันบ้างครับฝีไม้ลายมือจะเก่งเหมือนลามอนเดกเกอร์หรือเปล่า
ลามอนเดกเกอร์นั้นเจ้าของฉายากังหันนรกนะครับ เคยมาต่อยที่เมืองไทยแฟนมวยนั้นสัมผัสได้ดีปัจจุบันนี้เสียชีวิตไปแล้วครับ
ครับผม
อ่ะมาดูอเล็กกันบ้างครับว่าจะเจริญรอยตามรามอนเดกเกอร์ได้หรือเปล่า
ครับเวทใหญ่ๆครับเจ็ดสิบกิโลกรัมอาวุธนี่ไม่ต้องห่วงครับหนักแรงทุกลูกครับ
โอ้โห ลามอนเดกเกอร์นั้นเป็นมวยหมัดหนักนะครับโอ้โหแล้วนี่ครับอเล็กต่อยเนี่ย
จังหวะล้มเองนะไม่ได้โดนอะไรนะป้อมเพชร
พอเพชรพยายามจะสวนแต่ตัวเองนั้นเสียหลักครับดูครับอเล็กทิ้งด้วยหมัดซ้าย มาแล้วครับแข้งขวาของป้อมเพชร
อ่าป้อมเพชรนี่ต่อยแบบนี้นี่แฟนมวยชอบครับ
เอา
ขวาเบิ้ลไปสองแข้งเล็กแข้งซ้าย
เอามีศอกสวน โอ้โหวันนี้อะไรเกิดขึ้นครับนี่ครับความสนุกของแปด Max Muay Thai
โอ้โหเครื่องติดตั้งแต่ยกแรกเลยครับป้อมเพชร
เอามาแล้วครับแข้งซ้ายของอเล็กแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายป้อมเพชรมาเหมือนกันแข้งขวา
อเล็กอเล็กกลัวที่ไหนครับมีเหมือนกันครับแข้งขวาของป้อมเพชรเล็กมีศอกเสียบเข่าเอ้า
โอ้ ดูครับป้อมเพชร โอ้ นี่ครับเยาวชนคนไทย ต้องอย่างนี้ครับ
อ่า
หัวใจนั้นเกินร้อย
ป้อมเพชรนี่อายุสิบห้าปีเท่านั้นเองนะแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่เกินเด็กครับเกินวัยเอ้าเดินลุยต่อครับ
โอ้ ไอ้มวยสองคนนี้สอนนั้นการันตีได้เลยครับโอ้ยวางแข้งขวาสวยครับ
โอ้แข้งขวาของป้อมเพชรเบิ้ลไปสองแข้งสามแข้งเอ้า
โอ้แล้วแกเตะฉลาดครับเตะล่างก่อนแล้วขึ้นบนดูครับอเล็กพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้าย
โอ้แข้งขวาของป้อมเพชร
นี่ครับเตะล่างก่อน
อเล็กนี่ไม่มีบังเลยครับโอ้รับไปเต็มๆแต่เพียงผู้เดียวครับป้อมเพชรอเล็ก
โยก โยกแล้วเตะโยกแล้วต่อยป้อมเพชรตามสูตรเลยครับโอ้ย
วงในกดมาเสียบครับแล้วคาไว้ครับ
อ่า
ป้อมเพชร เครื่องติดแล้วขอเดินต่อ
อยากเข้าหาอีกครับอเล็กพยายามจะเจาะล่างเจอแข้งขวาของป้อมเพชรเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับมาอีกแล้ว
โอ้โหแข้งขวานี่วันนี้นี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของป้อมเพชรเลยครับเตะเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้นครับนี่แหละครับ โอ้โห
อ้าวพยายามจะสวนด้วยศอกครับอเล็กมาแล้วครับงัดศอกเข้ามานี่มีเสียว ถ้ามีแผลแตกนี่ไอโอหนึ่งแจกทุกเข็มนะครับ
อ่าคู่นี้ยังไม่มีนะรอก่อนครับได้แจกแน่นอนครับ
อ้าว นี่ครับบรรยากาศสดๆใน max สเตเดียมโอ้ต้องบอกว่าแอร์ที่ช่ำๆนะครับต้องบอกว่าร้อนเลยครับ
ครับ
ร้อนด้วยบรรยากาศความสนุกความดุเดือดของนักมวยในรายการครับดูครับ โอ้ย
ก็อย่างที่บอกไปครับวันวาเลนไทน์ที่อื่นนี่แจกดอกไม้ครับที่นี่แจกอาวุธแม่ไม้ muaythai ครับใส่กันไม่ยั้งครับดูครับบนเวทีหมัดเท้าเข่าศอกมาครบครับ
โอ้โหอเล็กนั้นพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับและมีศอกซ้ายดูครับโดนเหมือนกันครับป้อมเพชร แต่ใจนั้นแกร่งเหลือเกิน
บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศภายในเวทีครับกองเชียร์ของป้อมเพชร เอาละครับยกที่สองครับติดตามกันต่อครับ แม็ก muaythai คู่รายการ
เอา อเล็กมีแข้งซ้ายโอ้เจอเกียร์ขาล่าง อ้าวทิ้งด้วยหมัดซ้าย โอ้แล้วตัวหัวจิตหัวใจของป้อมเพชรครับเด็กคนนี้
อเล็กนี่ก็ไม่ถอยมากนะแหมหลักล้มลงไปเองครับป้อมเพชรไม่ได้โดนอะไรครับ
โอ้ยซ้ายซ้ายสามดอกสี่ดอกโอ้แล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับดูครับอเล็กวางแข้งซ้ายสวยวางแข้งซ้ายโอ้ยมาเป็นพายุเลยครับแข้งซ้ายของอเล็ก
ยกนี้ไม่ถอยแล้วครับอเล็กแข้งซ้ายนี่สาดไปยาวๆครับเบิ้ลไปสี่ห้าแข้งครับป้อมเพชรยังไงครับโอ้โหโดนแข้งซ้ายไปเยอะเหมือนกัน
โอ้ย อ้าวขวาคืน อ้าวได้โอ้มีศอกขวาสลับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว
โอ้โหยกนี้ทางงานทีมงานของอเล็กแก้ทางมวยมาดีครับไม่ต้องถอยแล้วครับ
โอ้ย ที่
เดินสู้ไปเลย
ที่มุมของอเล็กนั้นนอกจากจะมีหนึ่งตะการแล้วยังมีลำน้ำมูลสอสมาลีคุณเวลาด้วยครับโอ้ย
และทีมมาจากอุบลครับทีมจากอุบล
อ้าว
เอาแล้วครับสาดแข้งซ้ายไป
โอ้ย เอาอเล็กนั้นออกมาเน้นแข้งซ้ายทำได้ดีจริงๆครับ
โอ้ป้อมเพชรยกนี้นี่รับแข้งซ้ายเยอะครับ
โอ้ย เอา
ยกแรกเดินอยู่ดีๆยกนี้มาถอยครับ
เอา
โอ้ โอ้โห้
โอ
โดนนับแปดไปแล้วครับป้อมเพชร
อ่าเจอศอกอ้อ
อย่างที่บอก นี่ครับโอ้โหไม่ไหวครับ
โอ้ย
กรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับ โอ้โหยกนี้อเล็กออกมาเร่งเร่งชุดใหญ่ๆครับผ่านเลยครับ แม่ หนังคนละม้วนครับกับยกแรกนะดูครับช้าครับโดนอะไร
โอ้โหดูครับนี่ครับโอ้ยศอกซ้ายครับ
โอ้โห
ดูครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแม่ดูยกแรกนี่ป้อมเพชรทำได้ดีนะฮะ
โอ้ย
แต่ออกมายกสองนี่ครับศอกซ้าย
นี่ครับจังหวะสวนศอกเหมือนกันครับแต่ศอกของอเล็กนั้นถึงก่อนครับ
อ่า
ดูครับ นี่ครับโอ้ย
ก็ตีลังกาไปเลยครับทางด้านป้อมเพชร อ่ะไปดูการประกาศผลอย่างเป็นทางการครับบนเวที
Valid fight right there. Let's see if their entertainment value is worth the bonus or the super bonus. รอบโบนัสของเรานะครับก็ถูกสนับสนุนโดยบริษัท Max มวยไทย ลุ้นกันครับ โบนัสทั้งคู่ครับ Both fighters receiving five thousand extra bonds right there, ladies and gentlemen. A good fight right there. We have a winner right now by way of knockout in the second round. Blue corner, Alex Grover. น่ารักนะครับ อนาคตอีกไกลนะสำหรับหนุ่มไทยคนนี้ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ไปในช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อ นี่คือความมันระดับโลกนี่คือแปด Max มวยไทย